เอาละค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วเสียงครูอีทมาอีกแล้ว แสดงว่าก็ต้องเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์แน่นอนนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณนะคะ เราเคยทำไปแล้วในคราวที่แล้ว แต่คราวที่แล้วไม่มีตัวทด เราจะมาทำในคราวนี้คือการมีทดบ้าง เด็กๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากลูกคล้ายกับคราวที่แล้ว เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วเปิดไปหน้า 178 ได้เลยค่ะ ข้อ 1 19 คูณ 3 เด็กๆดูนะคะ เราก็เอา 19 เป็นตัวตั้งเห็นไหมลูก คูณ 3 เวลาเด็กๆจะคูณต้องคูณตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย คือตัวคูณต้องคูณทุกหลักในตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา 3 ไปคูณ 9 ก่อน กันการงงเมื่อเอา 3 ไปคูณ 9 ครูอีกก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 ที่เป็นตัวคูณนะ 3 คูณ 9 ก็คือท่องไปถึง 9 ก็คือ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 แต่เด็กๆใส่คำตอบเป็น 27 ในตัวคูณของหลักหน่วยเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะมันเกิน เพราะฉะนั้นเราต้องใส่หลักหน่วยและทดหลักสิบ เราก็มาดูสิ 27 อะไรเป็นเลขหลักหน่วย ก็คือ 7 เป็นเลขหลักหน่วย เด็กๆก็เอาลงมาใส่เป็นคำตอบ เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่เขาใส่ลงมาแล้ว ส่วน 2 ในหลักสิบ เราก็เอาไปทดไว้ด้านบน หลักสิบด้านบนเห็นไหมเอ่ย ต่อไปเด็กๆก็คูณหลักสิบ ก็คือ 3 คูณ 1 ถูกไหมคะ เด็กก็ท่องแม่ 3 3 คูณ 1 เป็น 3 แต่เอาลงมาใส่คำตอบเลยได้ไหมด้านล่าง ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะหลักสิบเด็กๆดูด้านบน มีทด ทดเลขอะไรลูก ทดเลข 2 แสดงว่าเด็กๆต้องบวกเข้าไปอีก 2 จาก 3 บวกอีก 2 3 บวกอีก 2 เป็น เท่าไหร่คะ เท่ากับ 5 ดังนั้นข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ 57 และอย่าลืมตอบตอบต้องเป็นตัวเลขอะไรคะ ตัวเลขไทยนะ ต่อไปข้อที่ 2 37 คูณ 2 เด็กๆก็เอา 37 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 2 เห็นไหมคะ เหมือนเดิมการคูณตัวคูณต้องไปคูณทุกหลักที่มีอยู่ในตัวตั้ง โดยเริ่มต้นจากหลักอะไรก่อนเสมอ ใช่ค่ะ หลักหน่วย ก็คือ 2 คูณ 7 ถูกไหมคะ ตัวคูณเป็นเลข 2 คูณเลยท่องสูตรคูณแม่ 2 นะอ่ะพร้อมกัน 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 70 เท่าไหร่ลูก 10 เท่าไหร่ 14 เด็กๆใส่ 14 ในตำแหน่งของหลักหน่วยเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใส่หลักหน่วย และทดหลัก 10 เด็กๆก็มาดู 14 อะไรเป็นเลขหลักหน่วยล่ะ ก็คือ 4 ถูกไหม ก็เอาลงมาใส่เป็นหลักหน่วยเห็นไหม เขาใส่ให้เราแล้ว ส่วนหนึ่งมันคือหลักอะไร หลัก 10 เราก็ใส่ไว้เป็นทดด้านบนหลัก 10 เห็นไหมคะ หลังจากเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็ไปคูณหลักอะไรลูก หลัก 10 ก็คือ2คูณ3 คุยก็เอา 2 ท่องไปถึง 3 เหมือนเดิม เพราะ 2 เป็นตัวคูณถูกไหมคะอ้าวพร้อมกัน 2 1 2 2 2 4 2 3 6 แต่เด็กๆใส่ 6 เป็นคำตอบเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะอะไรลูก เพราะว่าหลัก 10 มีตัวทดอยู่ด้านบน เห็นไหมใครเห็นแล้ว เมื่อมีทดด้านบนทดมีเท่าไหร่คะ มีอยู่ 1 เด็กๆก็ต้องบวกทดอีก 1 เมื่อกี้เราได้ 6 ถูกไหม บวกทดอีก 1 กลายเป็น 7 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เท่ากับ 74 อย่าลืมตอบตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 52 คูณ 5 เด็กๆดูโจทย์นะ เราก็เอา 52 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 5 เหมือนเดิม การคูณบอกแล้วตัวคูณต้องขึ้นไปคูณทุกหลักที่อยู่ในตัวตั้ง เริ่มต้นที่หลักอะไรก่อนเสมอ โอ้ยถามอยู่ได้ครูอีทก็ต้องเป็นหลักอะไรลูก หลักหน่วย ก็คือ 5 คูณ 2 ถูกไหมคะ 5 เป็นตัวคูณครูเลยจะท่องสูตรคูณแม่ 5 นะอ้าวพร้อมกัน 5 1 5 5 2 10 แต่เด็กๆเอา 10 ลงมาใส่ในคำตอบของหลักหน่วยเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะใส่หลักหน่วยทดหลัก10เราก็มาดูสิเลข10อะไรเป็นเลขหลักหน่วยก็คือ0เพราะฉะนั้นเด็กๆเอา0ลงมาใส่ให้ตรงหลักหน่วยและ1ที่เป็นหลัก10ใส่ไว้เป็นทดด้านบนหลัก10เห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปคูณหลัก10ก็คือ5คูณ5 5คูณ5อุ้ยท่องไม่ยากเลยอ่ะพร้อมกัน5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25เด็กๆเอา25ลงมาตอบเลยได้ไหมคะเอาใครคิดว่าตอบได้ยกมือ ใครคิดว่าตอบไม่ได้ยกมืออ้าวคนที่ถูกคือคนที่ตอบไม่ได้เพราะอะไรเพราะเด็กๆต้องดูสิหลัก10มีตัวทดอยู่ใช่ไหมลูกทดอีกเท่าไหร่คะทดอีก1เด็กๆก็ต้องบวกทดอีก1จาก25บวกทดอีก1ก็กลายเป็น26 26เด็กๆดูนะเขาใส่เลข6ที่ตรงกับหลัก10ไปแล้วต่อไป2มันเป็นตัวที่3ถูกไหมคะมันจะเท่ากับตำแหน่งของหลักร้อยเพราะฉะนั้น2ต้องขยับไปด้านหน้า1ตำแหน่ง ข้อนี้ตอบเท่ากับ260เด็กๆอย่าลืมตอบเอามาตอบนะ ต่อไปข้อที่4โจทย์บอกว่า7คูณ22เห็นไหมคะแต่ถ้าเราเอา7เป็นตัวตั้งโอ้ยเราต้องคูณเลขต้องแม่22คุยท่องไม่เป็นลูกเพราะฉะนั้นเราก็สลับตำแหน่งกันได้โดยเอา22ที่มีค่ามากกว่าเป็นตัวตั้งถูกไหมคะคูณด้วย7เหมือนเดิมการคูณเด็กๆต้องไปคูณทุกหลักในตัวตั้ง เริ่มต้นที่หลักอะไรคะหลักหน่วยก็คือ7คูณ2ใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้น7เป็นตัวคูณเราก็ท่องแม่7อ้าวช่วยคุยท่องหน่อยอ่ะพร้อมกัน7 1 7 7 2 14เด็กๆเอา14ลงมาใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะใส่หลักหน่วยทดหลัก10เราก็ดูสิ14อะไรเป็นเลขหลักหน่วยเลขอะไรลูกเลข4ก็เอาใส่4ให้ตรงกับหลักหน่วยส่วน1ก็คือทดไว้ที่หลัก10หลังจากเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็ไปคูณหลักอะไรต่อหลัก10เหมือนเดิมค่ะ7ไปคูณหลัก10ก็คือ7คูณ2อ้าวเหมือนเดิมท่องแม่อะไรลูกแม่7อ้าว1พร้อมกัน1 2 3 7 1 7 7 2 14 เด็กๆเอา 14 ใส่เป็นคำตอบเลยได้ไหมคะ อ้าว ใครคิดว่าได้ยกมือ ก็คือผิด เพราะอะไรคะ เพราะว่าหลัก 10 มีอะไรลูก มีทดอีก1เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปบวกทดอีก1 14 บวกทดอีก1กลายเป็น 15 เด็กๆก็เอา 5 ลงมาใส่ให้ตรงกับหลัก 10 นะ ส่วนเลข 1 ที่เขาใส่ไว้แล้วเห็นไหมคะ มันอยู่ในตำแหน่งของหลักอะไรตอบพร้อมกัน หลักร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ 154 เหมือนเดิมนะจ๊ะเด็กๆตอบตอบด้วยนะ ต่อไปข้อ 5 โจทย์บอกว่า2คูณ86 ถ้าเด็กๆเอา 2 เป็นตัวตั้งและเอา 86 เป็นตัวคูณ โอ้ยคุณท่องแม่ 86 ไม่เป็นแน่ เพราะฉะนั้นเราก็สลับตำแหน่งเลยค่ะ เอาตัวมากเป็นตัวตั้ง ก็คือ 86 คูณด้วย 2 เหมือนเดิมการคูณเราต้องไปคูณให้ได้ทุกตำแหน่งในตัวตั้งใช่ไหมคะ เริ่มต้นจากหลักอะไรก่อนเสมอ หลักหน่วย ก็เริ่มจาก2คูณ6ถูกไหมคะ อ้าว 2 เป็นตัวคูณ เพราะฉะนั้นคุณจะท่องสูตรคูณแม่อะไรดี แม่ 2 แต่จริงๆคูณแม่ 6 ก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะคำตอบได้เท่ากัน อ้าว พร้อมกัน 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 และเด็กๆเอา 12 ลงมาใส่ในหลักหน่วยหมดเลยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่หลักหน่วยทดหลัก 10 12 เลขอะไรเป็นเลขหลักหน่วยลูก ก็คือ 2 ถูกไหมส่วน 1 ก็ต้องเอาไปทดในหลัก 10 นะคะ หลังจากเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็ไปคูณหลัก 10 ก็คือ2คูณ8 จริงๆเอา8คูณ2ก็ได้นะ เพราะอะไรลูก เพราะยังไงคำตอบมันก็ได้เท่ากันถูกไหมคะ อ้าว พร้อมกัน 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 เด็กๆเอา 16 ลงมาตอบเลยได้ไหมอ้าว ใครคิดว่าได้ยกมือ อ้าว ผิดอีกแล้ว เพราะอะไรลูก เพราะว่าหลัก 10 มีทดอีก 1 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องบวกทดอีก 1 16 บวกทดอีก 1 กลายเป็น 17 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับ 172 เหมือนเดิมนะจ๊ะ อย่าลืมตอบตอบคุยด้วย อ้าวเรามาดูข้อสุดท้ายในหน้านี้นะคะ โจทย์บอกว่า 49 คูณ 6 เราก็เอา 49 เป็นตัวตั้งได้เลยถูกไหมลูก คูณด้วย 6 เหมือนเดิมการคูณเวลาคูณเราต้องคูณทุกหลักที่มีอยู่ในตัวตั้งโดยเริ่มต้นจากหลักอะไรคะ หลักหน่วย ก็คือ6คูณ9หรือเอา9คูณ6ก็ได้นะคะ เอาเรามาท่อง9คูณ6ดูบ้าง9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54เด็กๆเอา54ใส่ตรงหลักหน่วยเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันเกินดังนั้นเด็กๆก็ต้องดูเหมือนเดิมค่ะใส่หลักหน่วยทดหลัก10 54เลขอะไรเป็นเลขหลักหน่วยลูกเลข4เด็กๆก็เอาใส่ให้ตรงหลักหน่วยถูกไหมคะส่วน5เด็กๆก็เอาไปทดไว้ด้านบนหลัก10คูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องไปคูณหลัก10ต่อเลยก็คือ6คูณ4หรือจะเอา4คูณ6ก็ได้อะแต่ครูเอา6คูณ4มันท่องน้อยกว่าลูก อ้าวพร้อมกัน6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24แล้วเด็กๆเอา24ลงมาใส่เป็นคำตอบเลยได้ไหมคะอ้าวใครคิดว่าตอบได้ ยกมือเลยผิดอีกแล้วเพราะอะไรลูกเพราะว่าหลัก10เด็กๆดูด้านบนมีตัวทดถูกไหมคะทดเลขอะไรในรอบนี้ทดต้องเลข5แน่ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องบวกอีก5 24บวกอีก5ชูขึ้นมาเลย5นิ้ว24นับต่อไป25 26 27 28และ29เด็กๆก็เอา29ลงมาใส่โดยเอา9ให้ตรงกับหลัก10เห็นไหมคะต่อมา2ซึ่งเป็นตำแหน่งตัวที่3ก็คือมีค่าเท่ากับหลักร้อยต้องขยับไปข้างหน้า1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ294เด็กๆเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมตอบตอบคุยด้วยนะ เรามาดูหน้าต่อไปข้อ1บอกว่า5คูณ16เด็กๆก็เอา16เป็นตัวตั้งถูกไหมคะคูณด้วย5เหมือนเดิมค่ะการคูณตัวตั้งมีกี่หลักเราต้องคูณทุกตำแหน่งของตัวตั้งนะเริ่มต้นจากหลักหน่วยก่อนเสมอถูกไหมคะก็คือเอา5คูณ6จริงๆมันท่อง6คูณ5ก็ได้นะเพราะอะไรเพราะมันท่องน้อยกว่าลูกเพราะฉะนั้นคุณก็จะเอา6คูณ5แล้วกันเนาะอ้าวพร้อมกัน6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 เหมือนเดิมเด็กๆเอา 30 มาใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมจ้าใส่หลักหน่วยทดหลัก10เด็กๆก็ดูสิ30อะไรเป็นเลขหลักหน่วยก็คือเลข0ถูกไหมคะก็เอา0มาใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย3มันก็ต้องไปทดในหลัก10คูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องไปคูณหลัก10ก็คือเอา5คูณ1 5คูณ1โอ้ไม่ได้ยากเลย5 1 5แล้วเด็กๆก็เอา5ลงมาตอบเลยใช่ไหมคะเด็กๆบอกคุยถามทุกรอบเลยมันก็ต้องใช่นะสิจริงๆแล้วได้ไหมลูกไม่ได้ถ้าใครตอบว่าใช่นี่ถือว่าผิดเลยเพราะอะไร หลัก10มันมีทดถูกไหมคะมีทดอยู่เท่าไหร่ลูกทดอีก3เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเอาบวกทดอีก3เอา5ไปบวกทดอีก3 5แล้ว6 7 8เด็กๆก็เอาเลข8ลงมาใส่ให้ตรงกับหลัก10เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเท่ากับ80อย่าลืมนะตอบตอบต้องเป็นตัวเลขไม่บอก ต่อไปข้อที่2 53คูณ4เด็กๆก็เอา53เป็นตัวตั้งคูณด้วย4เลยใช่ไหมคะเหมือนเดิมค่ะการคูณตัวตั้งมีกี่หลักเด็กๆต้องเอาไปคูณทุกหลักนะโดยเริ่มต้นที่หลักอะไรก่อนเสมอหลักหน่วยเอ๊ะควิดบอกทุกรอบเลยเบื่อหรือยังเนี่ย ก็คือเอา4ไปคูณ3เราจะท่องแม่อะไรดีแม่4หรือแม่3ดีเอาแม่4ดีกว่าเนาะท่องน้อยกว่าเอาพร้อมกัน4 1 4 4 2 8 4 3 12เด็กๆเอา12มาใส่ให้ตรงหลักหน่วยเลยได้ไหมไม่ได้เหมือนเดิมก็ต้องใส่หลักหน่วยและทดหลัก10เราก็ดูสิ12อะไรเป็นเลขหลักหน่วยก็คือเลข2ถูกไหมคะส่วน1เราก็เอาไปทดไว้ที่หลัก10ด้านบน หลังจากคูณหลักหน่วยแล้วมันก็เหมือนเดิมลูกเราก็ไปคูณหลัก10ก็คือ5คูณ4หรือ4คูณ5ก็ได้อ่ะคุยท่องแม่4ดีกว่าพร้อมกัน4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20แล้วเด็กๆก็เอา20ลงมาใส่เป็นคำตอบเลยโหยคุยหลอกทุกข้อเลยทำได้ไหมคะไม่ได้เนาะ เพราะอะไรคะเพราะหลัก10มีตัวทดเด็กๆดูสิเลขทดคือเลขอะไรเลข1เด็กๆก็ต้องบวกทดอีก1 20บวกทดอีก1เป็น 21 เด็กๆก็ต้องใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ ก็คือ 21 ก็คือเอา 1 ให้ตรงกับหลัก 10 ส่วน 2 เป็นตัวเลขในตัวที่ 3 มันคือค่าของหลักร้อยก็ต้องขยับไปด้านหน้า 1 ตำแหน่ง ข้อนี้ตอบเท่ากับ 212 เหมือนเดิมนะ อย่าลืมตอบตอบครูอิดด้วย ข้อต่อไปไม่บอกตอบตอบแล้วนะ ดูซิใครจะลืมบ้าง ข้อที่ 3 95 คูณ 2 เหมือนเดิมค่ะ เอา 95 เป็นตัวตั้งคูณด้วย 2 โอ้ยหลักการคูณเหมือนเดิมเราต้องเอาไปคูณทุกตำแหน่งที่มีอยู่บนตัวตั้ง โดยเริ่มต้นจากหลักอะไรก่อนเสมอ โอ้ยครูอิดหนูจำได้และครูอิดพูดทุกข้อเลยครูอิดพูดทุกข้อแหละลูกครูอิดกลัวเด็กๆลืม ก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็คือ2คูณ5หรือเราจะเอา5คูณ2ก็ได้ งั้นครูอิดเอา5คูณ2นะ เอาทองแม่5พร้อมกัน 1 2 3 5 1 5 5 2 10 แล้วเด็กๆเอา 10 มาใส่ในคำตอบเลยได้ไหมตรงกับหลักหน่วยไม่ได้เหมือนเดิมจ้า ใส่หลักหน่วยทดหลัก 10 ก็คืออะไรล่ะ 10 ก็คือ 0 เป็นตำแหน่งของหลักหน่วยถูกไหมคะ ส่วน 1 มันก็ต้องเอาไปทดไว้บนหลัก 10 เหมือนเดิมทุกขั้นตอนหลังจากคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปคูณหลัก 10 ก็คือเอา2คูณ9หรือเอา9คูณ2ก็ได้คำตอบเท่ากันลูก แต่คุณเอาท่องง่ายๆก็คือเอา 9 ไปคูณ 2 แล้วกันเนาะ9คูณ2ก็ต้องท่องแม่ 9 เอาพร้อมกัน 9 1 9 9 2 18 ครูอีกก็ใช้คำถามเดิมอีกแล้ว เด็กๆเอา 18 ลงมาใส่เป็นคำตอบเลยได้ไหมคะ โอ้ยทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะหลัก 10 มีตัวทดเด็กๆก็ดูสิทดอีกเท่าไหร่ทดอีก 1 เด็กๆก็ต้องบวกทดอีก 1 18 บวกทดอีก 1 ได้เท่ากับ 19 เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆใส่ 19 9 ก็ต้องให้ตรงกับหลัก 10 ส่วน 1 เป็นเลขตัวที่ 3 ต้องขยับอีก 1 ตำแหน่ง เพราะมันคือตำแหน่งของหลักร้อย ข้อนี้ตอบได้เท่ากับ 190 อ้าว เราผ่านมาแล้วหลายข้อ เรามาดูข้อนี้ต่อนะคะ ข้อที่ 4 6คูณ42 เหมือนเดิม เด็กๆเอาตัวน้อยเป็นตัวตั้งได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สลับกันเนาะ เอา 42 เป็นตัวตั้งคูณด้วย 6 เหมือนเดิมจ้า หลักการคูณ เราต้องคูณในตำแหน่งของตัวตั้งทุกตำแหน่ง แต่เริ่มต้นที่หลักอะไรก่อนเสมอ หลักหน่วย ก็คือ6คูณ2หรือ2คูณ6ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ควิดท่องแบบง่ายๆ ก็คือเอา6คูณ2มันท่องน้อยดีลูก เอาพร้อมกัน6 1 6 6 2 12 เด็กๆเอา 12 มาใส่ในคำตอบตรงหลักหน่วยเลยได้ไหม ไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเอาใส่หลักหน่วยและทดหลัก 10 12 อะไรเป็นเลขหลักหน่วยล่ะ ก็คือ 2 ก็เอามาใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย ส่วน 1 ก็ต้องเอาไปทดไว้บนหลัก 10 ต่อไปหลังจากเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคูณหลัก 10 ก็คือ6คูณ4หรือ4คูณ6ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการจะท่องน้อยก็ต้องเอา6คูณ4อ้าวพร้อมกัน6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ครูอีก็ใช้คำถามเดิมเอา 24 ลงมาตอบเลยได้ไหมคะโอ้ยเด็กๆหัวเราะในใจอีกแล้วถามอีกแล้วถามทุกข้อเลย แต่ก็ต้องถามนั่นแหละ เดี๋ยวเด็กๆตอบแล้วงง สรุปได้หรือไม่ได้ คือไม่ได้ เพราะอะไรคะ หลัก10มีตัวทดเด็กๆก็เงยไปสิ ตัวทดอีกเท่าไหร่ลูก ทดอีก1เพราะฉะนั้นต้องบวกทดอีก1 24 บวกทดอีก1กลายเป็น 25 เด็กๆก็เอา25 ใส่ให้ตรงหลักนะคะ 5 ให้ตรงกับหลัก10 ส่วน 2 เป็นตำแหน่งที่ 3 มันคือค่าของหลักร้อย ต้องขยับไปด้านหน้า 1 ตำแหน่ง ข้อนี้ตอบเท่ากับ 252 ต่อไปข้อที่ 5 แล้วนะ7คูณ23 เหมือนเดิมค่ะ เราไม่เอา 7 เป็นตัวตั้งหรอก เพราะมันต้องคูณต้องแม่ 23 เราสลับเลยลูก เอา 23 เป็นตัวตั้งคูณด้วย 7 ครูอีก็ใช้คำถามเดิม เวลาคูณเราก็ต้องคูณทุกตำแหน่งของตัวตั้งโดยเริ่มต้นจากหลัก พร้อมกันหลักหน่วย ก็คือ7คูณ3หรือจะเอา3คูณ7ก็ได้ถูกไหมคะ แต่คุณเอาง่ายๆสั้นๆ ก็เอา7คูณ3ดีกว่า ท่องน้อยกว่าเยอะเลย อ้าว ช่วยกันท่อง 7 1 7 7 2 14 7 3 21 คำถามเดิมเอา 21 ลงมาใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยได้ไหมคะ ไม่ได้เหมือนเดิมถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่หลักหน่วยและทดหลัก 10 อ้าว 21 อะไรเป็นเลขหลักหน่วยก็คือ 1 ถูกไหม ก็ใส่ให้ตรงหลักหน่วย ใช่ไหมคะ ส่วน 2 เด็กๆก็ต้องเอาไปทดไว้บนเลขหลัก 10 เหมือนเดิมจ้า คูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคูณหลัก 10 ก็คือ7คูณ2หรือ2คูณ7ก็ได้ แต่คุยท่อง7คูณ2นะ ท่องน้อยกว่าเยอะ อ้าว พร้อมกัน 7 1 7 7 2 14 และคุยก็ใช้คำถามเดิมอีกแล้ว เอา 14 ลงมาใส่เลยได้ไหมคะ อ้าว ใครช่วยคุยตอบได้ ไม่ได้เด็ดขาด เพราะอะไรลูก อ้าว เงยขึ้นไปบนหลัก 10 มีตัวทด 14 บวกทดอีกเท่าไหร่นะ ทดอีก 2 บวกเองสิ14 บวกทดอีก 2 กลายเป็น 16 เวลาใส่เหมือนเดิมเอา 6 ให้ตรงกับหลัก 10 ถูกไหมคะ ส่วน 1 มันคือตัวเลขตัวที่ 3 มันคือค่าของหลักร้อยต้องขยับไปข้างหน้า 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เท่ากับ 161 เอาละค่ะ เรามาดูข้อต่อไปข้อที่ 6 โจทย์บอกว่า8คูณ39 แต่ข้อนี้ครูจะให้เด็กๆทำเอง 1 ข้อนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งคุณครูได้เลยนะ ดูสิ 1 ข้อของนักเรียนเนี่ยถูกหรือผิด เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะเด็กๆ Goodbye.